scammer จะมาในรูปแบบให้คุณเขียนจดหมายอ่ะคุณตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ทีเนี้ยข้อแรกเลยคือชอบให้คุณเขียนจดหมายผ่านทางอีเมลไปให้เขา ซึ่งตัวเขาเองจะเอาสคริปต์ทั้งหมดเลยมาให้คุณแล้วก็แค่คุณใช้เมลของคุณนะส่งไปหาเจ้านาย ส่งไปหาบริษัทของเขาแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพื่อที่จะอย่างเช่นคือเขียนจดหมายแบบลางานให้หน่อยอะไรประมาณนี้เพราะเขาจะมาหาคุณที่ไทยนะคะ ข้อที่ 2 คืออาจจะเป็นแบบเขียนถึงนายพลนะหรือจะเขียนถึงหัวหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ ที่โค้ชชะเอมพูดมารวมๆนั่นแหละว่าจำเอาไว้เลยนะ การเขียนจดหมายในลักษณะแบบนี้จะเป็นการทำงานของ scammer เพราะอะไร เพราะว่าพอคุณเขียนจดหมายไปปุ๊บนะ มันจะมีการตอบกลับจากทางนั้น แล้วก็จะทำให้คุณรู้สึกว้าว ว้าวในที่นี้แบบอย่างเช่นว่าเฮ้ยคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดานะ เขาเป็นคนที่แบบมีเงินเยอะนะ คุณลองเข้าไปเช็คดูเงินเขาสิ มันก็จะล่อลวงคุณให้คุณเห็นได้เหมือนกันค่ะว่าเฮ้ยคนนี้ระดับแบบนี้เลยเหรอ แต่ว่าการที่คุณจะต้อง เขาจะต้องมาหาคุณได้อย่างเงี้ยเขาจะต้องถอนเงิน ซึ่งตอนนี้เขาถอนไม่ได้ มันจะต้องเติมเงินเข้าไปแนวๆแบบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้คือมันเป็นเกมของ scammer ในการเขียนจดหมายเพื่อที่จะทำให้คุณแบบเห็นแล้วทำให้คุณหลงนะคะ เห็นถึงความมีเงินของเขาอะเข้าใจไหมเห็นถึงรายได้ของเขาอย่างเงี้ยแล้วทำให้เราหลงหูตามืดมัวโอนไปให้นะคะ คือเสร็จเลยแบบนี้โอเคนะ ถ้าเจอแบบนี้ในรูปแบบเขียนจดหมายคือไม่ต้องคุยแล้วค่ะ มันเป็น scammer โอเคนะคะ